ตอนการผจญภัยของนากแม่น้ำโนบิตะ
เอาละเรามาตกปลากันเถอะ
ฮ่าเย้ตกปลาตกปลาฮ่ามาแล้ว
ไปก่อนแล้วนะ
ฮ่าระวังตัวด้วยนะ แล้วอย่ากลับบ้านดึกกันมากนักนะ
จ้า
ได้
ว้าวดูสิโดดไปมาเพียบเลยอะ
โอ้ ก็เนี่ยมันเป็นเวลาอาหารของปลาพวกนี้ช่วงนี้น่ะเหมาะกับการตกปลาที่สุดเลย
ดีละฉันจะตกให้ได้เป็นคนแรกเลย
ไม่นะฉันต่างหากที่จะต้องตกได้เป็นคนแรกไอ้ชึบ
อ่ะชุบ
<laughs> ฉันเองก็ฮึบ
นะอะไรอ่ะ <laughs> ขำมากเลย
สมเป็นโนบิตะเลย
เฮ้ยโถ่เอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาซะเจ้าปลาน้อย
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยได้แล้ว
เชอะอิจฉาจัง พันกันยุ่งเลยอ่ะฮะ
โนบิตะ อย่ามัวแต่นั่งเบอร์ซี่มาถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้
ฮะ
เงียบ
นั่นไงล่ะใช้กล้องสุดหรูของฉันถ่ายเลย
เงียบ
เออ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 
อ่ะ ฟังนะแกต้องถ่ายตอนที่ฉันยกเบ็ดขึ้นมาเห็นปลาตัวมันล่ำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิ
ทีนี้ยกเบ็ดพร้อมกันเลยมาเฮ้
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนไงเล่าอย่าเพิ่ง
ย เฮ้ยเอ้า
โอ้ อ๋อ อ๋ออ๋อไปเลยอุ้ยตัวใหญ่ซะด้วยอ่ะ
คอหลุดเลย โนบิตะแก
โทษที่มันถ่ายไม่ได้อย่างที่หวังนะเฮ้ยติดอะไรมาด้วยอ่ะ
ก็แล้วมันคืออะไรเล่าที่จริงนายต้องถ่ายพวกฉันต่างหากเล่าไหนดูดิเอ๊ะ
น่ารักดีจังเลยเนอะ
ตัววีเซลเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน เน่เน่เน่ดูที่เท้ามันดิ
อะ
เท้ามีพังผืดด้วยอ่ะ บางทีนี่อาจจะเป็นนากแม่น้ำญี่ปุ่นที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้นะแอนนะ
เฮ้ย จริงดิ
ใช่ถ้าเป็นจริงแล้วก็เป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย แล้วพวกเราจะกลายเป็นคนดังงั้นเหรอเนี่ย
ก็มีสิทธิ์อยู่นะ
โอ้ยยอดเลยยอดเลย
เพื่อนพ่อฉันที่ทำงานหนังสือพิมพ์อยู่ด้วยน่ะไปให้เขาเช็คดีกว่า
<laughs> และอย่าลืมให้เครดิตฉันที่ถ่ายรูปนี้ด้วยนะ ฮะอาจจะเป็นตัวจริงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเข้าใจแล้วโดราเอมอน เรื่องใหญ่แล้วโดราเอมอนฉันอาจจะกลายเป็นคนดังก็ได้นะ
หืมอ๋อคนดังเหรอ
อืมคือว่าเมื่อวานน่ะฉันบังเอิญถ่ายรูปนากแม่น้ำญี่ปุ่นได้แล้วซาเนโอะเขาก็เลย
นี่นี่ฟังนะฟังนะโนบิตะ
อ่า
สมัยก่อนน่ะเคยมีนาคแม่น้ำญี่ปุ่นก็จริงนะแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นมันคือปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเขาเลยสันนิษฐานว่าตอนเนี้ยมันน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วดิ
แต่ว่ามันมีอยู่จริงๆนะ
เป็นแมวหรืออะไรอย่างอื่นละมั้ง
คนของหนังสือพิมพ์บอกมาเองเลยไม่ผิดหรอกนะเขาจะมาสัมภาษณ์ฉันด้วย
เอ๊ะถ้ารู้ว่าเป็นตัวปลอมน่ะต้องเกิดเรื่องแน่ๆเลยเขาอาจจะหาว่าพวกนายน่ะจงใจโกหกเพื่อก่อกวนและโนบิตะที่เป็นคนถ่ายรูปก็จะถูกมองว่าสมรู้ร่วมคิดด้วยนะที
ฮะ เฮ้ยพอนายพูดแบบนั้นก็ชักจะเอ้ยทำไงดีอะโดราเอมอน
เฮ้ยขอโทษเป็นวิธีที่ดีที่สุดละสิ
เฮ้ยแต่ว่านั่นมันนาคญี่ปุ่นของจริงๆเลยนะ
อ้าวเถอะยังจะพูดอย่างนั้นอีกนะแต่ถ้าจะให้ทำแบบนั้นโนบิตะคงจะยอมรับไม่ได้อะสินะอ่ะดีละงั้นฉันจะพาไปดูตัวจริงแล้วกัน อ่ะเอาไปกันเลยไป
ไปเหรอไปไหนอะ
นาคแม่น้ำญี่ปุ่นนะนะสมัยก่อนมีอยู่ทั่วไปในญี่ปุ่นเลยล่ะยิ่งแม่น้ำสายเดียวกันนะนะถ้าไปแถวแถวยุคเอโดะมันก็น่าจะเจอได้ไม่ยาก
โห เหรอ
อ่าฮ่าฮ่า
ว้าวสมเป็นยุคเอโดะแม่น้ำสายเดียวกันแท้ๆแต่กว้างกันเยอะ
ฮ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยังไงยังไงตรงนั้นไง
เฮ้ย ใช่นั่นเลยเหมือนที่รูปที่ฉันถ่ายมาเปียบเลย
หืมพูดจริงเหรอ
รับรองไม่ผิดแน่ ว่าแต่ทำไมสัตว์น่ารักอย่างนั้นถึงสูญพันธุ์ไปได้ล่ะฮะ
อืมก็เพราะมนุษย์น่ะสิ
ฮะ
สาเหตุใหญ่สุดที่ทำให้มันสูญพันธุ์ก็เพราะว่าถูกล่าเอาหนังกับขนนี่แหละ
เหรอ
พอเริ่มมีการใช้คอนกรีตสร้างคันดินแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะก็เลยทำให้พวกมันสูญเสียที่อยู่อาศัยไปด้วยอ่ะ
ใจร้ายเราต้องหยุดการก่อสร้างพวกนั้นซะ
จะไอ้หน้าตัวนั้นมัน
ฮะ
เออ
อ้าวอ้าว
หยุดนะอย่าหยุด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 มานี่
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีอะ
เฮ้ยใจเย็นเอาไว้จะตามมันไปเดี๋ยวนี้ละ เข็มขัดกาลเวลากับ Time Sensor เจ้าเนี่ยนะใช้ค้นหา time machine ได้ดิ
ฮะเออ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 
ไหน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 จะอ่ะทางโน้น อ่ะปั๊บอ่ะอ่ะ อ่ะไปเลย อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
ฮะ ไม่เห็นมีตัวนาคเลยนี่นะ
หืมจะเออเอออาจจะโดนเหวี่ยงตกลงไปตรงนี้ก็ได้มั้ง ใจเออ
โอ้
โอ้ยจะโอ้โหเจ็บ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 แพ้เจ็บ
ยเจ็บ เอ้ยแล้วที่นี่มันยุคไหนกันนะ
จะถามใครอะสินั่นน่ะเฮ้อ
โอ้ยก็เจ็บอยู่เนี่ยไม่รู้
โอ้โอ้อุ้ย
เจอตัวแล้ว
เอาตามไปแล้วตามไป
เฮ้ยเจ็บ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 ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะเอ้ย
อาน่าไปเร็วเร็วเร็วอ้าวแล้วหายไปไหนซะแล้วล่ะ โถ่เอ้ยพระโนบิตะนั้นมัวแต่ชักช้าแท้ๆเลย
นายก็ด้วยแหละ
โนบิตะอย่ามัวแต่นั่งเบิดสิถ่ายรูปให้หน่อยได้
ฮะ อ่ะอ่ะ
จะเออฮะ
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงใช้กล้องสุดหรูของฉันน่ะถ่ายเลย
ฮะเออเจอนั่นนั่นนั่นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งพวกฉันเมื่อวานนี่เดี๋ยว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 
เราย้อนกลับมาเมื่อวานนี้นี่เอง
เฮ้ยจืบ
บอกว่าเดี๋ยวก่อนยังไงล่ะอ้า
จืบ เอ้ย
เออโถ่เอ้ย
อ๋ออ่า
เอา
ตัวใหญ่ซะด้วยอ่ะ
โนบิตะ
เฮ้ย
ฮะ
ถ่ายติดอะไรมาด้วยเนี่ย
เออแล้วมันคืออะไรกันเล่าที่จริงนายต้องถ่ายพวกฉันต่างหากนะไหนไปดูดิ
โดราเอมอนหรือว่ามัน
เฮ้ยนี่อาจจะเป็นนางแม่น้ำญี่ปุ่นที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้นะ
เอ้ย
ถ้าจริงแล้วก็เป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเลยล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วพวกเราก็จะกลายเป็นคนดังกันเหรอเนี่ย
มันก็มีสิทธิ์อยู่นะ
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้น่ะเองเหรอแย่แล้วล่ะถ้าหนังสือพิมพ์มาทำข่าวมันต้องโดนจับตัวไปแน่ๆเลยอะที่น่าสงสาร
เออ เออแบบนั้นมันก็จะไม่ได้กลับไปหาพวกพ้องในยุคเอโดะสินะต้องทำอะไรสักอย่างนึงแล้ว
อืมอืมเออเออ หมวกแต่งให้เป็นสัตว์เวอร์ชั่นนาคแม่น้ำญี่ปุ่น ทีนี้ก็กินวุ้นแปลภาษาเข้าไปแล้วก็ใช้ไฟฉายย่อส่วนให้เล็กลงมันก็คิดว่าเราเป็นนาคเหมือนกันแล้วล่ะ เอาจึ๊บจึ๊บ <laughs>
ดีไม่ดีเราอาจจะได้ออกทีวีด้วยก็ได้นะจริงๆด้วยอ่ะ
ว้าวพูดจริงเหรอ
เออ แปลว่าเราอาจได้กระทบไหล่ดาราตัวจริงเหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ฮ่าฮ่า
สุดยอดสุดยอด
ฮ่า ฮึบจ้า
อืม
อยู่ไหนอยู่ไหนเห็นไหมฉันว่าแยกกันหาดีกว่านะ
ไม่รู้ เออเออเออ เฮ้ยเจ้านาคแม่น้ำญี่ปุ่น
ออกมานะออกมาเถอะ
เจ้านาคแม่น้ำญี่ปุ่น เฮ้
ฮะข้ายังชั่ว จู่ๆทุกคนก็หายไปหมด ตกใจแทบแย่แน่
ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะฉันจะพาเธอกลับไปหาทุกคนเอง
นึกว่าเขาไปสู่สวรรค์กันหมดแล้วซะอีก
สวนสวรรค์เหรอ
อ้าว เธอมัน แม่ น้ำเหรอ คุณปู่บอกว่าที่ต้นแม่น้ำเนี่ย มีสถานที่ที่เป็นสวนสวรรค์ของพวกเราอยู่ เวลามีเรื่องลำบาก ถ้าไปที่สวนสวรรค์ก็จะได้รับการช่วยเหลือน่ะ
เหรอ
อาจารย์หาตัวเจอแล้วสินะค่อยยังชั่วหน่อยเดี๋ยวฉันจะส่งเธอกลับไปยุคเดิมนะ ฮึบแน่เครื่องสับเปลี่ยนกาลเวลา ขั้นแรกต้องกำหนดพื้นที่ก่อนนะ อ่ะเอาละมายืนบนนี้สิเร็ว
อืม
ฉันจะสับเปลี่ยนที่ตรงนี้ของยุคนี้กับยุคเอโดะให้นะอโนบิตะกดสวิตช์เลยนะ
โอเค ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เธอตกใจ ลาก่อนนะ
อ่า ดูเหมือนว่าตรงนี้นะในยุคเอโดะจะเป็นก้นแม่จะ ได้กลับไปหาครอบครัวแล้วล่ะ ทำให้เป็นเหมือนเดิมซะเลย อึ๊บ เอาละเรากลับกันเถอะนะ
อืม
จะอ้าวอ้าวอะไรฮะ
อ่ะอ้าว เมื่อกี้มัน
นาคแม่น้ำญี่ปุ่นนี่
เอ้ามันกลับไปยุคเอโดะแล้วนี่
เออเออบางทีน้ำที่พุ่งออกมาเมื่อกี้อาจจะทำให้ตัวอื่นหลุดเข้ามาด้วยก็ได้
เฮ้ยงงไปหมดแล้วนะเนี่ย
เอ้ยยังไงก็ต้องรีบหาให้เจอก่อนเถอะเร็ว
เออเออเออ อืม
หืมอ๋อ
ไม่ไหวอะมืดจนมองอะไรไม่เห็นแล้วล่ะ
โอ้ยพรุ่งนี้มาใหม่กันแล้วกันนะต้องหาตัวให้เจอก่อนที่พวกนักข่าวจะมา
ครั้งนี้มาถึงที่หมายแล้วครับ
เจ๋ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไม่ทันแน่ๆเลย
มากันใหญ่เลยเฮ้ยเจ้าหน้าญี่ปุ่น
เออ เจ้านาคแม่น้ำญี่ปุ่น
เจ้าหน้าแม่น้ำญี่ปุ่นเย้
ครับเชิญทางนี้เลยครับ
เฮ้ยไปแล้วแล้ว
เฮ้
เฮ้ยหน้าแม่น้ำญี่ปุ่นรีบออกมาเร็วๆอยู่ไหน
เจ้านาคแม่น้ำญี่ปุ่นรีบออกมาเร็ ว
ใช่เอ้ยเอ้ยโนบิตะโนบิตะเร็วเร็วเร็วระวัง
เอ้ย ตรงนี้มีโพรงดินอยู่ด้วยอ่ะ
ฮะโพรงเหรอ ไหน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 ดูสิดูสิ
ไอ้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 อย่าปล่อยมือฉันนะฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะเอ้ย
เอ้ย เจอเอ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 อ
เออเออ
ยังไงทางโน้นเห็นไหม
เอ้ยไม่ไหวไหนนี่จริงๆเลย
เออ
ไหนไหนไหนอ่ะ
นะ
เออ
ทางโน้นทางโน้น
เอออย่าแล้วเข้าไปในนี้เร็วๆเข้าเร็วไป
เออเออเออ
เร็วเออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเออ
หัวโตเข้าไม่ได้นายนี่จริงๆเลย
เอ้ย จะเอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มาเอ้ยได้ยินแป๊บ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้ยเออ
ๆเฮ้ย อืม
เอ้ย
นาย
เออเออเหรอที่นี่มัน
ฮะ
ที่พักของนาคแม่น้ำญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ที่พักอย่างนั้นเหรอ
นอกจากรังแล้วนะมันจะชอบขุดโพรงที่เหมือนเป็น safe house เอาไว้หลายๆแห่งเลย
เหรอ
เออเอ๊ะแต่ว่ามันแปลกจังเลยแฮะ
แปลกอะไรเหรอ
เราเพิ่งจะพามันมาจากยุคเอโดะเมื่อวานนี้เองนี่นะแค่คืนเดียวขุดได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยฮะ
เออนั่นน่ะสินะ
โอ้ยตายแล้ว พวกนั้นน่ะพาหมามาด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ
เอ้ย
อุ้ย เออ
เออ
เอ้ย
เจ้ย
แย่แล้วล่ะสิต้องรีบช่วย
เอาใจใจเออเดี๋ยวก่อนโนบิตะเดี๋ยวก่อน โอ้ยน่าเหนื่อยใจจริงๆเลยโนบิตะเอามือวิเศษเอามือวิเศษจับมันไปเลย
โดราเอมอนกับโนบิตะนะครับจะสามารถช่วยเหลือนาคแม่น้ำญี่ปุ่นให้กลับไปยุคเอโดะได้สำเร็จหรือเปล่า สัปดาห์หน้ามาติดตามชมพร้อมกันได้ใหม่เลยนะครับ และตอนนี้ฮะพี่เพียวมีภาพบรรยากาศกิจกรรม เอ็ม คอท Kids Visit School นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่เพียวเดินทางไปหาน้องๆที่โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษานะครับแต่ละคนนี่สุขสนุกแล้วก็มีความสุขกันมากๆเลยครับรวบรวมภาพบรรยากาศทั้งหมดมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยไปดูกันเลยครับ ต้อนรับเปิดเทอมกันด้วยกิจกรรม เอ็ม คอท Kids Visit School ครับ ครั้งนี้นะครับพี่เพียวเดินทางมามอบความสนุกสนานให้กับน้องๆโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา ซึ่งน้องๆที่ กล้าคิดกล้าแสดงออกและมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมที่พี่เพียวตั้งใจมาจัดให้เลยแหละครับทั้งเกมตอบคำถามชิงรางวัลดูการ์ตูนเรื่องโปรดที่สอดแทรกข้อคิดอย่างโดราเอมอนและที่สำคัญครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนำทีมโดยพี่ๆวิทยากรใจดีที่มาพร้อมกับมิสเตอร์เซฟตี้มัสคอตสุดน่ารักจากโครงการหนูน้อยหัวแข็งซึ่งเป็นโครงการที่บริษัท เอ พี Honda จำกัดร่วมกับกรุงเทพมหานครและบริษัทอสมทจำกัดมหาชนจัดขึ้นโดยได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยจราจรกฎจราจรพื้นฐานและสัญลักษณ์ต่างๆที่น้องๆควรรู้งานนี้น้องๆไม่เพียงได้เรียนรู้ในภาคทฤษฎีเท่านั้นนะครับเพราะยังมีภาคปฏิบัติที่จำลองสถานการณ์การขับขี่บนท้องถนนอีกด้วยทำให้ได้เห็นภาพจริงและได้จดจำไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับก็เป็นถือเป็นโอกาสที่ว่า สอดคล้องกับของรัฐบาลที่ว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่เพิ่มเวลารู้ให้กับนักเรียนนักเรียนมีรอยยิ้มมีความสนุกได้รับรางวัล
สนุกมากค่ะ ได้รู้กฎจราจรต่างๆ แล้วก็ทำตามกฎหมายจราจรเขาบอกค่ะ
ก่อนจากกันนะครับโครงการหนูน้อยหัวแข็งยังมอบหมวกกันน็อกและสื่อการเรียนรู้มุมจราจรไว้ให้น้องๆโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษาได้มาอ่านและทำความเข้าใจเกี่ยวกับวินัยจราจรให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่ทุกคนจะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปบอกต่อให้กับคนรอบข้างได้ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังครับ สนับสนุนโดยบริษัท เอ พี Honda จำกัดและกรุงเทพมหานคร เป็นยังไงล่ะครับอย่างที่พี่พีโอได้บอกไว้เลยใช่ไหมว่าแต่ละคนนั้นมีความสุขแล้วก็สนุกที่สำคัญนะฮะยังได้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรกันอีกด้วยแหละครับและตอนนี้นะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด เอ็ม คอท Kids Application ดาวน์โหลดกันให้เรียบร้อยเลยครับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะฮะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้ครับเราจะมีการแข่งขัน Quiz Live กันสดๆด้วยนี่ฮะมาสแกนด้านล่างพี่เพียวตอนนี้ก็ได้แล้วก็ดาวน์โหลดกันให้เรียบร้อยใครที่เพิ่งดาวน์โหลดไปครั้งแรกแล้วเข้าสู่แอปพลิเคชันตัวนี้เป็นครั้งแรกมีให้ลงทะเบียนด้วยนะครับอย่าลืมลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยครับทั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่จะได้รับสิทธิ์ในการรับของรางวัลถ้าน้องๆร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราและทำตามเป้าหมายได้นั่นเองนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ครับเรามีกิจกรรมสะสมคะแนนให้น้องๆทุกคนได้สะสมคะแนนกันด้วยใครที่มีคะแนนเกินสองล้านเยอะที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งถึงยี่สิบมีของรางวัลมอบให้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าแบ่งออกเป็นสองอย่างอย่างแรกก็คือนาฬิกาเรือนนี้ครับอันดับที่หนึ่งถึงสิบรับไปเลยนาฬิกาเรือนนี้นะฮะส่วนอันดับที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบมีของรางวัลมอบให้เช่นกันครับเป็นร่มใสๆจากรายการโมเดิร์นไนน์การ์ตูนแจกให้กับน้องๆอีกสิบรางวัลด้วยกันซึ่งวันนี้เราก็มีเกม Quiz Live ให้น้องๆทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะฮะใครที่อยากรู้ว่าวันนี้แชมป์ของเราจะมาจากภาคไหนจังหวัดอะไรเซนเซย่าโซออฟโกลจบเมื่อไหร่มารอกันได้เลยที่หน้าจอโมเดิร์นไนน์การ์ตูนนั่นเองนะครับและตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวช่วงหน้าก็จิ The Adventure รออยู่แล้วครับ
m c o t Kids Application การ์ตูน เกมการแข่งขันของรางวัล แอปพลิเคชันใส ๆ ปลอดภัยสำหรับเด็ก แอปพลิเคชันที่คุณพ่อคุณแม่ไว้วางใจได้ โหลดฟรีง่ายๆจาก App Store และ Google Play เพียงค้นหาคำว่า m c o t Kids กดดาวน์โหลดและติดตั้ง ก่อนเล่นเกมอย่าลืมลงทะเบียนนะจ๊ะ จะได้เป็นข้อมูลจัดส่งของรางวัล แค่นี้ก็จะได้เล่นเกมเก็บคะแนนเพลินเพลินทั้ง photo frame แชะถ่ายรูปแล้วก็แชร์เก๋ๆให้เพื่อนดู เกมสนุกสนุก puzzle ถ่ายรูปภาพ matching จับคู่พาเพลิน quiz ตอบคำถามประลองความรู้ และที่เฟี้ยวไปกว่านั้นกับการแข่งขันในรายการสด โชว์อันดับแชมป์ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษไปเลย
วันนี้